เมนูในเช้านี้ครับผม นี่เลยครับ เผาครับ ปลาหมอเทศ อาบเกลือ หอมๆเลยครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเมนูครับผม เมื่อกี้นี่เผา นี่อันนี้สิแก้วครับนี่ครับ ป่นเนาะครับเนาะ ปลาหมอเทศด้วยกันครับ ปลาเผา ปลาหมอเทศเผา แล้วก็ป่นปลา ป่นปลาเข็งเนาะครับเนาะ ปลาเข็งใหญ่ครับ กินกับผัก ผักนึ่ง นี่ครับผม อุ้ย ป่นปลาหมอเทศครับผม ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ยครับ แซ่บๆครับผม กินกับนึ่งผักเนาะครับเนาะ แซ่บๆนำกันครับผม